สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอีครับ ตูหลูแอวกินครับ ตูหลูเอิ้นกิน ตูหลูหิวแล้ว หิวแล้ว ตูหลู หิวแล้ว หิวแล้ว ตูหลู หมดพอดีละ อะ มี FC ถามมาว่า บ่าวโทน ให้อาหารตูหลูยี่ห้อหยัง คือจั่งเพิ่นกินหลายๆ นะ เพราะว่าเห็นอยู่บ้านเอาให้เพิ่นบ่ค่อยกินว่าซั่น คือบ่าวโทนสิให้มีโอครับ แล้วก็มีโอส่วนใหญ่ก็สิบ่ค่อยซ้ำรสครับ คือรสนี้ห่อหนึ่ง แล้วพอแต่ห่อนี้หมด รอบหน้าก็สิไปเอาอีกรสหนึ่งจั่งซี้นะ คนละรสครับ คนละกลิ่น คนละรส เพิ่นจั่งสิบ่เบื่อเนาะครับ แต่ว่าก็สิเป็น ส่วนใหญ่ก็สิเป็นยี่ห้อมีโอครับ ถ้าไปซื้อแบบนี้ ราคาเพิ่นมันก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่ามันก็กินดีครับ แล้วเฮาก็สิให้อันนี้แบบ 3 มื้อ 4 มื้อให้เทื่อหนึ่งนี่ หรือว่า 2 มื้อให้เทื่อหนึ่ง เป็นขนมครับ เป็นขนมแมว ให้เพิ่นได้ เคลื่อนกับเพิ่นปรับเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยนะครับ เพิ่นสิได้บ่จำเจ เพิ่นสิได้กินอาหารดีครับ แล้วก็ด้นๆ เฮาก็สิให้เป็นข้าวคลุก ข้าวคลุกเนื้อปลาจั่งซี้นะครับ ให้ข้าวสุก ข้าวหุงนั่นล่ะ คลุกเนื้อปลาเพิ่น ทองทานกับทองแท้ก็กินหญ้าแล้วก็ ทองแท้เอาอีกแล้ว สร้างตำนานอีกแล้ว ถ่ายคลิปบ่ทัน พอแต่กินหญ้าแล้วบัดนี้ก็นอนลงกันแท้ได้บัดนี้ พอแต่นอนลงกันแท้ก็ไอ้ สิไอ้อันนี้นะ พลิกไอ้สิเอียงเพิ่นสะบัดหัวเพิ่นน่ะ กลิ้งลงกันนาอีกพี่น้อง ตกน้ำตามโลด <laughs> เปียกหมอดยอดเลย ทองแท้ ทองทานกับทองทานเอาโพด สร้างตำนาน ขยันสร้างตำนานขนาดเลยทองทาน ตูหลูกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เพิ่นกินอาหารหมด เดี๋ยวสิให้ขนมแมวเพิ่นต่อครับ ไปกินอาหารก่อน ไปกินให้หมดนะ เหมือนเห็นอาหารบ่ได้ เห็นอาหารแมวเลย เพิ่นเห็นขนมแมวไหม กินอาหารให้หมด เหลือหน่อยๆ นึงนั่น เออ กินให้หมด กินเก่งอยู่เด้พี่น้อง เวลาเฮาเทให้จั่งซี้เด้ เพิ่นสิมอบมอบมอบเต็มคำเลยเด้ บ่ได้กินเทื่อละเม็ดเด้ สิมุบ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 เต็มคำเลยนะ สุขภาพดีครับ แมวก็สุขภาพดี แพะก็สุขภาพดี งัวก็สุขภาพดีแล้ว น้ำตาก็เซาไหลแล้ว หมาก็คือว่าล่ะพี่น้อง โดก็เล่นตั้งแต่น้ำป่าเข้า เขาฉีดยาฆ่าหญ้ามื้อนี้ โดก็แล่นลงมื้อนี้ล่ะครับ สิจับอาบน้ำ ย้านได้เอาเชือกผูกไว้อาบน้ำให้อยู่ดอก สิเอาตัวล้างรถน่ะนะพี่น้อง สิเอาตัวล้างรถมาล้าง ไอ้มาอาบน้ำให้เพิ่น แต่ว่าสิปรับเป็นฝอยให้มัน แบบให้มันเป็นฝอยๆ อะนะ เออ หมดแล้ว ตูหลัวหมดแล้ว ให้กินขนมแมวครับ นี่ครับ ให้กินขนมแมว พอให้ไอ้ปรับเปลี่ยนรสชาตินะครับ เปลี่ยนกันกับเปลี่ยนรสชาติอาหารนะ เพิ่นสิได้บ่เบื่อครับ เพิ่นสิได้บ่เบื่ออาหาร หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปทิ้ง เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปทิ้งขยะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปหาน้องวาสนา แล้วก็ไปเอาเฟืองมาให้สองทองก่อน ไปหาน้องวาสนา ไปหาน้องวาสนา ตอนนี้น้องตาทำอะไร เอิงเอิงเอิงเอยอ่ะ ยุงตอมแล้วพี่น้อง หลอดไฟก็มาบ่ทันฮอดอยู่ สองมื้อแล้ว บ่เห็นโทรมาอยู่ นี่ครับ ดูความสวยงามของน้องวาสนา เป็นไดพี่น้อง งามบ่ หนูสวยบ่จ้า หนูสวยบ่จ้า น้องวาสนาวะ ถาม FC เบิ่ง หนูสวยบ่จ้า หืม เดี๋ยวไปเอาเฟืองให้น้องสองทองก่อน ช่างเพิ่นมาขนของ โอ้ ช่างมาขนเอาของ เพราะว่าเพิ่นสิไปเก็บงานอยู่โนนนารายณ์ครับ มื้ออื่น เพิ่นก็เลยมาขนเอาของเพิ่น <laughs> ช่างกระเบื้องครับ แกะได้บ่ละเฟืองนี่ เรียบร้อยครับ สำหรับภารกิจหลังบ้าน เอาเฟืองมาให้สองทองแล้ว เรียบร้อย ตูโลกินหมดแล้ว พอแค่นี้ละมื้อนี้ มื้ออื่นต้องไปซื้ออาหาร กินหญ้า กินเฟือง กินหัวอาหาร กินน้ำ แล้วก็นอนได้บัดนี้ บรรยากาศสดชื่น พี่น้อง โอ้ย สิว่าไปแล้วก็บ่ได้ขึ้นไปถ่ายวิวเทิงดาดฟ้าเป็นเดือนแล้วเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายแล้วก็สิไปนั่งเว้าความรู้สึก ตอนที่ดูไลฟ์สดรายการเนาะครับเนาะ รายการโต๊ะหนูแหม่มครับ เดี๋ยวสินั่งไปเว้า ขึ้นไปนั่งเว้าอยู่เทิงไอ้ดาดฟ้าครับพี่น้อง ขึ้นไปนั่งเว้าอยู่เทิงดาดฟ้าให้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้าน เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวรถตู้เนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ